ฝนจะมาครับ ก็เลยหนีนะฮะ มาหลบตรงนี้ครับ หลุมหลบภัย โอ้โห ตอนนี้ป่วนกันไปหมดแล้วครับ เมื่อกี้ ชาวฝรั่งเศส ฝรั่งเป็ด ฝรั่งไก่นะครับ ไอ้บ่าวนี้ก็เดินตากแดดไม่รู้เรื่องเลย นี่ครับ นี่เป็นมวยครับ เพราะพยากรณ์อากาศบอกฝนจะมาครับ เมื่อกี้เม็ดใหญ่กว่านี้นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้กำลังเดินเข้าไปสู่พิธีเปิดนะครับ ไอช่องทางนี้มันก็จะผ่านด้านขวาเนี่ยเป็นประตูชัยด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นอะไรเนี่ย ที่เขาทำอัฒจันทร์คนจะไปดูเนี่ย ต้องมีตัวโตตัวตัวตัวนะฮะ นี่ครับเมื่อกี้คนแน่นหายไปหมดเลยครับ นี่โบสถ์นะฮะโบสถ์เนี่ยลีบิงว่าจะเข้าไปสารภาพบาปหน่อย <laughs> โอ้โหรอดมาได้ ก็เมื่อกี้คือคือไม่ได้เข้าพิธีเปิด เพราะว่าเขาจำกัดนักข่าวไทยนะฮะลีมิงก็เลยเดินมาสังเกตการสนาม โอ้โห นี่เปียกมอบล็อกมาแล้วเลยจะทำไงวะเนี่ย นี่ดูนะครับ ไม่สบายเอาง่ายๆครับ แต่ว่าเดี๋ยวฝนก็เริ่มเมื่อกี้หนักกว่านี้ครับ หนักมากนะครับ ก็เริ่มจางไปแล้ว แต่ว่าดูดูดูท้องฟ้านะครับ ก็ยังคิดว่าค่ำๆเนี่ย <laughs> ก็ยังจะมีฝนอยู่นะ ไอ้นี่ก็ตัวใหญ่ครับ ลมมันเล็กนิดเดียว น้องนี้ก็ดีใจครับ ไม่ได้เจอฝนมานาน อ้าวเสื้อกันฝนปารีสเกมนะครับ นี่ก็เริ่ม อ่า ก็หลีหมิงเตือนแล้วนะครับ นักข่าวไทยเหมือนกันครับ ต้องเต็มร่มไป ไม่มีร่มก็เรียบร้อย โอเคครับ ก็ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ย เรียกได้ว่ามาทุกโรงพักของประเทศไทยเลยครับ ให้เหลือจ่าแก่ๆเนี่ย ประจำอยู่โรงพักแค่คนเดียวนะฮะ ตอนนี้รายงานข่าวไม่ยืนยันครับ ทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัดของฝรั่งเศสเนี่ยครับ โอ้โห คุณโจรกำลังเตรียมจ้องตาเป็นมันเลยครับ นี่นี่นี่ดูดูดูที่โบสถ์เนี่ยเจ้าหน้าที่มันเยอะมากนะฮะ ดูนู่นนู่นฝั่งนู้นก็เยอะ ทางนี้ทางนี้ยิ่งเยอะใหญ่เลย นี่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  ยืนกันตากฝนกันนะ เปียกมรอกมรกเอาเริ่มคนเริ่มมาแล้วครับหลังจากฝนที่ เขาเรียกว่า เบาละนะฮะ แต่ไม่น่าจะ leemingว่าน่าจะตก ยาวเลยนะเนี่ย พวกนี้มีตั๋วหมดนะครับที่จะเข้าไป นั่งในพิธีเปิดริมแม่น้ำแซนนะครับตรงนี้เป็น สถานที่ ของพิธีเปิด นะครับ เรายังไม่มี เรื่องของ เหตุการณ์ก่อการร้ายที่ หลายคนเป็นห่วงไม่น่าจะมีครับ อาจจะกวนๆป่นๆไป นะฮะ โอ้โหก็ไม่อยากให้ฝนตกนะดูดูสภาพท้องฟ้าครับ โอ้โห โอเคครับ ขอบคุณนะครับวันนี้leeming นั่งหลบภัยอยู่โชคดีไป นกรู้นกรู้